สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันช่วงเย็นวันนี้นะนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของนาย่านะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อสเปคห้ารูหนึ่งร้อยนะครับหรือห้ารูเล็กนะครับใส่พวกอัลติสวิทพีอุสโคโรล่าเซนต้าแล้วก็เวลอสได้นะครับแต่ก่อนมันจะมีแค่ห้าตัวตอนนี้มีเวลอสมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับล้อตัวนี้เป็นห้ารูร้อยนะเป็นสเปคนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วลายห้าก้าน นะครับหน้าตาก็คงไว้ของ Vossen Original เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด นะครับกว้างเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ตสี่สิบนะล้อตัวนี้เป็นงานทั่วไปนะครับไม่ใช่ล้อแท้นะนะครับอ่า นะครับที่ผมบอกให้ด้วยถ้าเกิดว่าเป็นลาย Vossen นะครับเป็นล้อ Vossen แท้นะครับ original ของเขานะครับจะผลิตที่อเมริกา นะครับมันจะเป็น made in ยู เอส เอ นะครับ United States นะครับ of America นะครับถ้าเกิดว่าเป็นล้อแท้นะครับตัวนี้เป็นล้อเทียมนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะผมส่งต่อให้ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเรือนแสนนะครับใส่แค่นี้นะครับสวยงามเหมือนกันจ่ายหลักพัน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ